พี่เล่าเลยอาการเป็นยังไงบ้าง
ทีนี้คือมันจะเป็น
ครับ
การมืดอย่างเงี้ย
ครับ
พอเราปิดสวิตช์แล้วถอดแจ็คออก
แจ็คอะไรแจ็ค
แจ็คของหน้ามิดไมล์เนี่ยครับ
อ๋อแจ็คด้านหลังอะเหรอ
ใช่
อ๋อ
พอถอดปุ๊บเสียบปุ๊บ
ครับ
เข้ามามันก็ปกติ
จะติด
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วแต่ว่า
ครับ
เวลาที่ใช้ไปสักพักหนึ่ง
ครับ
นาฬิกามันจะเริ่มเพี้ยนไปทีละชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงเป็น 2 ชั่วโมง
ครับ ครับ
แล้วพอนี้ล่าสุดก็คือมันไปตัดแบตเตอรี่ไม่ให้สตาร์ทเลย
อ๋อไม่
แต่หน้าจอติดนะครับแต่ว่าจะโชว์แดงว่า แบตเตอรี่อะไรสักอย่างหนึ่งครับ
ครับ
ทีนี้ พอเราจ้ำติดปุ๊บ
ครับ
ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมหมดเลยใช้ได้หมดปกติ
ครับ ครับ
ทีนี้พอปิดกุญแจปุ๊บ เราก็ตั้งเวลาใหม่เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมอัปเดตเวลา
ครับ ครับ ครับ
ถอดกุญแจปิดล็อกประตู
ครับ
นาฬิกามันจะเดินเราดูข้างนอกเราจะดูเห็นนาฬิกามันเดินแต๊กแต๊กใช่ไหม
ครับ ครับ
มันเดินประมาณ10 วิครับแล้วมันถอยหลังหมุนถอยหลัง 3 ชั่วโมงเลย
ครับ ครับ
แล้วก็เดินหน้าไปครึ่งชั่วโมง แล้วไม่ตรงแล้ว
ครับ
แต่ดิจิตอลมันจะตรง
ครับ
ครับ
โอเคตอนนี้ถ้าเกิดผมถอดไมค์ออกแล้วก็เสียบปลั๊กใหม่ก็จะติดขึ้นมาจะทำงานใหม่
ใช่ ติดใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราลองกัน
โอเค
ครับครับที่นี่ร้าน DMT ครับซ่อมไมล์ครับ งานที่ผมได้รับมอบหมายจากคลิปที่1จะเห็นว่าไม่ติดเลยนะครับระบบไม่ติดเลยโอเค ตอนนี้ทดสอบนะฮะ ตอนนี้ดึงกุญแจออกจะเป็นระบบ Entry นะครับให้ออกง่าย พอเสียบกุญแจเข้าไปปุ๊บ พวงมาลัยจะลง เพื่อให้เปิด เพื่อให้พร้อมขับขี่นะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ทดสอบ multifunction ครับ ไม่มี fault นะครับผม ไฟเลี้ยวเรียบร้อยครับผม สัญญาณ DMT ครับ รถก็ยังวิ่งไม่มากนะ 60,000 กว่าเสียแล้ว DMT ครับ